ไปไสครับ
ซอยพาฉันไปบ้านหลังนึงแหน่จ้า
เบิ่งจากเส้นทางแล้ว มันก็เป็นซอยลึกอยู่เดะครับ บ้านคือไปอยู่ลึกแท้
มันเป็นบ้านที่ฉันเคยอยู่มาก่อนนะจ้า ตอนนั้นฉันแต่งงานแล้วมาอยู่กับแฟนอยู่บ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้ฉันก็บ่ได้อยู่แล้วล่ะ
เอ้าบ่ได้อยู่แล้วแล้วคุณสิไปเฮ็ดหยังครับ หรือว่าสิไปหาแฟน
บ่ ฉันสิไปหาคนชั่วๆแบบนั้นเฮ็ดหยังอีก
ซัวนี่หมายความว่าจั่งใดครับ
คือแฟนฉันเป็นคนที่มีนิสัยมักใช้ความรุนแรง มื้อที่อยู่นำกันเขาก็เอาแต่นอน บ่ช่วยฉันเฮ็ดงานเลย เวลามีปากเสียงหรือทะเลาะกัน เขาก็มักสิทำร้ายฉันอยู่บ่อยๆ
ไอ้บิวลุกขึ้นมาซอยน้องก่อน ลุกขึ้นมาไอ้บิว
โอ้ยรำคาญเว้ย คนสิหลับสินอน
ไอ้บิว ไอ้บิว
บ่แม่นแค่นี้เดะ มื้อหนึ่งฉันจับได้ว่าเขานอกใจฉัน แล้วเขาก็ทำร้ายฉัน
ไอ้บิว นี่มันอีหยังกัน ไอ้นอกใจปอติ
เอาปอใส่ว่าสิกลับมื่นน้ามาอย่างมื้อนี่เนี่ย
พอดีงานเสร็จเร็วเลยขอบริษัทกลับก่อน แต่บ่คิดว่ากลับมาแล้วสิเห็นอีหยังแบบนี้ ไอ้คือสัวคักแท้หนูดีกับไอ้ทุกอย่าง ไอ้คือกล้าเฮ็ดแบบนี้ เธอก็คือกันคือหน้าด้านมาอยู่กับผัวคนอื่นบ่รู้ติว่าเขามีเมียแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้มึงห้ามแตะต้องเพเด้อถ้าไม่อยากเจ็บตัว
นี่ไอ้ปกป้องมันติ
ก็ไอ้บิวฮักฉันแหม เธอมันก็แค่ของตาย เบิ่งสภาพเธอแหน่งามกับบ่งาม สู้ฉันก็บ่ได้บ่มีผู้ใดอยากอยู่กับเธอดอก
เออหัดเบิ่งเจ้าของไงหน่าเบื่อกันหน่าเบื่อ กูเลือกแฟน
ไอ้บิว ไอ้สิเลือกมันเป็นบ่ได้ ถ้าไอ้เลือกมันปอสิฟ้องยาสิฟ้องหมดเลย เตรียมเงินไว้โลด
ปอมึงคิดสิฟ้องกูติ
เป็นอย่างสิฟ้องบ่ได้ ในเมื่อไอ้นอกใจ แอบมีชู้แหม่หนูสิฟ้อง
มึงสิฟ้องกูเป็นบ่
เออหนูสิฟ้องหนูสิฟ้องหมดเลย
ไอ้บิว ถ้าปล่อยมันไปนะ แล้วถ้าเกิดมันฟ้องเขาขึ้นมาน่ะเขาซวยเด้ เขาควรจัดการมันให้จบๆไปเลย
ได้ มึงดิฟ้องเงินบ่ กูปล่อยมึงก็ฟ้องกูดอก
ไอ้บิว อ้ายสิเฮ็ดหยังหนู ไอ้บิว ไอ้บิว ไอ้บิว
ฟังจากที่คุณเว้ามาแล้วนี่ แฟนคุณนี่ซวยอีหลีเด้อครับ ดีแล้วล่ะที่คุณหลุดพ้นมาได้ แต่ว่าแต่คุณยังบ่ได้ตอบผมเลยว่าคุณสิกลับบ้านหลังนั้นไปเฮ็ดหยังครับ เอ้า บ้านร้างตัวเนี่ยครับ คือจั่งบ่มีคนอยู่ คุณสิมาเฮ็ดหยังอยู่บ้านร้างครับ
ซอยฉันแหน่ ซอยแหน่ ซอยฉันแหน่
ผี
ซอยฉันแหน่ ฉันถูกยัดอยู่ในตู้เย็น ซอยแหน่ ซอยฉันแหน่
ผมคงซอยหยังบ่ได้หรอกครับ เอาเป็นว่าผมมาส่งฟรีแล้วกันครับ ผมบ่เก็บค่าโดยสาร หรือถ้าอยากได้รถคันนี้ก็เอาไปเลยนะครับ แต่ว่าอย่ามาตามมาหลอกหลอนผมนะครับ ผมไปแล้วโว้ย